สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินแปลง A22 นะคะ เราอยู่กันที่เฟสด้านในนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นเฟสด้านในแปลงสุดท้ายที่ว่างแล้วนะคะ A22 403 ตารางวา ราคาตารางวาละ 1,950 บาทสำหรับแปลงนี้นะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ หากจะผ่อนก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาท ก็ใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตบรรยากาศยามเย็นกันช่วงเวลา 18 นาฬิกานะคะ ถือว่าอากาศดีมากๆ ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ มาชมพระอาทิตย์ตกดินกันด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะมีการขุดบ่อ สไตล์โคกหนองนาโมเดลในแปลงแล้วด้วยนะคะ มาถึงก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ทำการเกษตรได้เลยนะคะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ถนนหน้าแปลงนี้ก็กว้าง 8 เมตรนะคะ เป็นถนนทางสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ และ อีก 5 ปีข้างหน้านี่นะคะ เราก็จะมีเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนเลยนะคะ ซึ่งบางแปลงนะคะ คุณลูกค้าก็เริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะเห็นไหมคะ ท่านใดสนใจอยากนัดชมที่ดินแปลงนี้ หรือจะโอนจองออนไลน์นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย88 เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ